สวัสดีค่ะ ท่านผู้จัดการผู้อำนวยการโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา คณะกรรมการบริหาร คุณครูอาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสำหรับครูโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษากับ อาจารย์อุบลรัตน์เป็นสิ่งที่ยากที่จะหาคำมาเปรียบได้ มันเป็นสิ่งความภาคภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่ได้ทำงานที่นี่ เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองและเราใช้บ้านหลังที่สองนี้มากกว่าบ้านหลังที่หนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรารักและผูกพันเป็นอย่างมาก เป็นนักเรียนที่นี่ใช้ชีวิตการเป็นนักเรียนที่โรงเรียนศรีธรรมศึกษา ตั้งแต่มัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลาย 5 ปีด้วยกัน และหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นครูอีกครั้งหนึ่ง เริ่มมาทำงานที่นี่เมื่อปี 2523 ชีวิตความเป็นครูของครูที่โรงเรียนศรีธรรมศึกษาเป็นเวลา 39 ปี รวมแล้วอยู่ที่นี่ 44 ปี ประทับใจเพื่อนครูทุกคน คุณครูที่นี่มีไมตรีจิต แล้วก็จะสอนงานให้กับน้องๆทุกคน เริ่มแรกในการเรียนการสอนอาจจะผิดไปบ้าง ถูกบ้าง แต่ก็ได้รับการดูแลได้รับการคำแนะนำตั้งแต่เพื่อนร่วมงานหัวหน้าหมวด หัวหน้าแผนก ตลอดจนผู้บริหาร ในการทำงานมีความสุขทุกวันที่เข้ามาทำงานที่นี่ ความรักความผูกพันมีมากมาย และก็จะบอกกับลูกๆเสมอว่า โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา บุญคุณมีพระคุณกับครอบครัวของเรา3คนแม่ลูก ลูก2คนได้รับการศึกษาที่ดีทำงานมีหน้าที่การงานดี รวมทั้งการชีวิตความเป็นอยู่ของเราดี ก็เพราะศรีธรรมราชศึกษา ฉะนั้นการทำงานความทุ่มเทให้กับโรงเรียนเต็มร้อยอาจารย์วัฒน์เองเมื่อเกษียณไปแล้ว ก็คิดว่ายังคงมีความเป็นศรีธรรมราชศึกษา 100% สุดท้ายนี้อยากจะพูดว่าการทำงานขอให้ทุ่มเท แล้วก็อดทนเพื่อพัฒนานักเรียนพัฒนาโรงเรียน อยู่ให้เขาไว้ใจไปให้เขาคิดถึงดังสปิริตของ AMC
สวัสดีค่ะ ท่านผู้จัดการ ผู้อำนวยการ คณะท่านผู้บริหาร และเพื่อนครูทุกท่าน ดิฉัน นางควรคิดนกทอง เป็นครูสอนแผนกอนุบาล เป็นเวลา 24 ปี 5 เดือน ดิฉันมีความประทับใจอย่างไม่มีวันลืม เพราะทำให้ดิฉันได้มีความรู้ประสบการณ์ชีวิต และสิ่งดีๆ มีคุณค่าต่อมากมาย ก่อนอื่นจะกล่าวถึงตอนที่จะมาสอบมาเข้าเรียนมาสอนที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานี้นะมาสอบ3ครั้ง ครั้งที่2ผ่าน แต่ว่าได้สำรองคนที่2พอครั้งที่3อาจารย์ธงชัยเรียกมาสัมภาษณ์ แล้วก็มาสัมภาษณ์ได้บรรจุครั้งแรกที่ฝั่งอนุบาลอยู่ฝั่งอนุบาลได้3เดือน นอกจากนั้นก็อาจารย์สุศรีก็พามาสอนฝั่งประถม อยู่ประถมได้16ปี16ปีแล้วก็ย้ายไปอนุบาลอีก9ปีจนกว่าปลดเกษียณขอขอบพระคุณทุกกิจกรรมที่จะให้ ขอบพระคุณกำลังใจที่ส่งถึง ดิฉันไม่มีสิ่งใดที่จะมอบให้เป็นการตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้พระเจ้าจงอวยพระพร ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวมีความสุขตลอดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้จัดการและคณะผู้บริหารโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ตลอดจนคณะครูและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายค่ะ ดิฉันนางสุนีจาตุรนลักษณ์เป็นครูสอนระดับประถมศึกษา สอนมา 38 ปีแล้วค่ะ ครั้งแรกนะคะที่ดิฉันได้เข้ามาเป็นครูในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาแห่งนี้ ขณะที่เดินเข้ามานะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับพจมานเดินเข้ามาบ้านทรายทองเลยค่ะ เข้ามาถึงก็นั่งรอ แล้วก็เจอหญิงใหญ่อนุภา อาจารย์อนุภาศรีนุรัตน์เข้ามาทักทายแล้วก็พาเข้าไปพบกับครูใหญ่ ในสมัยนั้นก็อาจารย์ชัชวาลชัยเศรษฐ์แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชีวิตของดิฉันก็เปลี่ยนแปลงมาตลอดค่ะ เมื่อท่านรับดิฉันเข้าทำงาน ตลอดระยะเวลาแห่งการทำงานของดิฉันนะคะ ดิฉันได้รับการฝึกฝนหล่อหลอมทุกสิ่งทุกอย่างจากผู้บริหารและคณะครูเพื่อนรุ่นพี่ตั้งแต่วันที่ดิฉันได้พบกับครูใหญ่ อาจารย์ชัชวาลชัยเศรษฐ์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาชีวิตของดิฉันก็เปลี่ยนแปลงมาค่ะ ดิฉันได้รับการฝึกฝนหล่อหลอม ทุกสิ่งทุกอย่าง ดิฉันได้รับจากที่นี่มาตลอด เมื่อดิฉันมีงานทำมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดี และดิฉันก็มีคู่ครองแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น ตลอดจน ดิฉันได้รับประสบการณ์มากมาย โดยที่ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าดิฉันคนอย่างดิฉันจะได้รับประสบการณ์แบบนี้ ใครอาจจะไม่เชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่เคยแม้จะไปต่างประเทศดิฉันได้รับประสบการณ์จากที่นี่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัว การปฏิบัติตน การเข้าร่วมสังคมต่างๆ ดิฉันได้รับการฝึกฝนหล่อหลอมมาจากที่นี่หมด ทางโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาได้เปิดโอกาส สร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับดิฉันมาก อย่างเช่น ดิฉันไม่เคยนั่งเครื่องบินนะคะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ ดิฉันได้นั่งเครื่องบินได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ไปเข้าพักโรงแรมหรูๆ แล้วก็ได้ทานอาหารระดับชั้นหนึ่ง ดิฉันได้รับประสบการณ์จากที่นี่หมดค่ะ ซึ่งประสบการณ์แบบนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันคงจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว จากบ้านนอกคอกนา มาอยู่นี่ พบสิ่งที่ดีงามตามรักษา พบผู้บริหารที่ใจดี มีเมตตา อยู่พร้อมหน้าเพื่อนเพื่อนเราไม่เหงาเลย โลกโซเชียลคนแก่แก้ไม่ถูก เพื่อนรุ่นลูกคอยแนะนำไม่ทำเฉย ขอขอบคุณในไมตรีจิตไม่คิดเลย หากพี่เคยพลาดพลั้งไป ขออภัยคลัน ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาให้พี่ด้วยดีมาตลอดมา แล้วก็ขอขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่คอยดูแลปกปักรักษาชีวิตพี่ตลอดจนครอบครัวพี่มาตลอดขอบคุณมากขอบคุณจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการ คุณครู และเจ้าหน้าที่ทุกคน ดิฉันได้เข้ามาอยู่ในรั้วศรีธรรมราชศึกษา ก็เป็นเวลา 35 ปี โรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุข และได้รับความมั่นคงในชีวิต ได้รับโอกาสในการทำสิ่งดีๆในชีวิต ตั้งแต่อบรมสั่งสอนนักเรียนให้รู้จักบทบาทและหน้าที่ของตนเอง และขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่ได้ให้โอกาสดิฉันในการทำงาน มอบหมายงานในการทำงานร่วมกับกลุ่มสาระต่างๆ ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสสนิทสนมกับผู้ร่วมงานคนอื่น ทำให้ดิฉันได้เพื่อนเพิ่มขึ้นและคอยช่วยเหลือกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณกลุ่มสาระสังคมที่ได้ร่วมงานกันมานาน จนเป็นทั้งเพื่อนสนิทและเป็นทั้งน้องที่น่ารัก การทำงานในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา มีอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันได้รับมาจากโรงเรียน คือการปฏิบัติตนเป็นคนดี อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร กาลาเทียบทที่ 6 ข้อที่ 9 ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเรียนชั้นมัธยมปีที่1ถึงมัธยมตลอดจนปีที่3ที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา และก็ในปีพ.ศ. 2523 ได้มาสมัครเป็นครูคณิตศาสตร์ สมัยนั้นอาจารย์ชัชวาลชัยเศรษฐ์เป็นอาจารย์ใหญ่ ขอให้ช่วยสอนคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นม.3 ไปก่อน เพราะปีนั้นมีทั้งนักเรียนมศ.3 และชั้นนักเรียนม.3 ในปีเดียวกัน แต่ก็บอกอาจารย์ว่าชอบสอนเด็กเล็ก สอนชั้นมัธยมปีที่3อยู่ได้1ปี หลังจาก นั้นปี 2524 จนกระทั่งถึงปี 2553 ก็ได้มาสอนชั้นประถม สิ่งที่ประทับใจ กับการที่ได้อยู่ชั้นประถมมา 30 ปี เพื่อนๆครูประถมทุกๆคนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกัน พอเวลาปีใหม่หรือคริสต์มาส สิ่งที่เราหวังใจจะได้สนุก คลายเครียดกันก็คือโรงเรียนได้จัดให้ได้ไปทัศนศึกษา ไปรีทรีต ต่างจังหวัดบ้าง ต่างประเทศบ้าง ทุกคนมีความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลเอาใจใส่กันทำให้เราสนิทสนมกันมากขึ้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันประทับใจและไม่มีวัน พอปี 2554 ชีวิต ที่มีความสุข ที่ได้อยู่ประถม ก็เปลี่ยนไป แต่มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นสองอย่าง มีทั้งสิ่งที่ ดีใจ และก็สิ่งที่เปลี่ยนไป ลูกชายสอบเรียนต่อนักเรียนเตรียมทหารได้ทำให้ชีวิตก็ชื่นใจขึ้นมา แต่อย่างหนึ่งก็คือต้องกลับมาสอนนักเรียนชั้นม.1 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอบใจน้องๆในกลุ่มคณิตศาสตร์ที่คอยช่วยเหลือทุกอย่าง ช่วยทำแผนการสอน ช่วยสอนให้ลงคะแนนในคอมพิวเตอร์ ช่วย แนะนำ หลายๆอย่าง ให้พี่และขอขอบใจ เพื่อนๆมัธยม จากกลุ่มอื่นๆ ก็คอยสอบถามและ ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา คอยซักถามป้าทานข้าวหรือยัง วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ขอขอบใจทุกๆคน ค่ะ ท้ายนี้ขอให้พระผู้เป็นเจ้าคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยให้มีความสุขสุขภาพดี ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกคนค่ะ พี่รักน้องๆทุกคน รักโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางอารีมัคคราสอนวิชาภาษาไทย แผนกมัธยมศึกษาค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำและทรงเรียกเข้ามาที่ธรรมราชศึกษา ตั้งแต่สมัยท่านปลัดสำคัญเป็นผู้จัดการก็ผ่านมา 6 สมัยนะคะ แต่จะกี่สมัยพระผู้เป็นเจ้าก็ยังคงพระเจ้าองค์เดิมพวกเราทุกคนค่ะ ดิฉันขอบพระคุณผู้บริหารและเพื่อนครูทุกท่านนะคะ วางใจมอบหมายงานต่างๆ ให้ปฏิบัติตลอดทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายงานก็จะทำด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถเสมอ จะถูกจะผิดก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ขอบคุณ ความรัก ความเมตตา ที่ มันมีความผูกพันกันมาเนิ่นนานในสถาบันแห่งนี้ ความรักที่สัมผัสได้เสมอที่มองเห็นก็คือการที่ ทีมผู้บริหาร ตลอดถึงเพื่อนครูทุกท่าน ได้เข้ามา ถาม ถึง ความทุกข์ ความสุข ของตัวดิฉันเองและก็ของครอบครัว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ให้ความผูกพันคำว่าผูกพันคือมันสัมพันธ์มันเป็นความรักที่สัมผัสได้จริงๆก็ถือว่า มันทำให้ ความ รู้สึกอบอุ่นความมั่นใจ ที่อยู่ที่นี่ ว่า เราไม่ได้ถูกทอดทิ้ง จากผู้บริหารและเพื่อนครูเลย และมั่นใจว่าหลายคนที่อยู่ที่นี่ ก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนดิฉันก็คือรู้สึกเป็นสุข มีความหวังและก็ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัวเพราะตั้งแต่อยู่มาจนถึงวันนี้ดิฉันอยู่ที่นี่ทำงานด้านเดียวคือที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาไม่เคยคิดที่จะไปทำอย่างอื่นเลย จนมาถึงวันนี้ 34 ปี ยืนยันและเป็นที่ประจักษ์ว่าดิฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทั้งครอบครัวของดิฉันก็ มีฐานะที่มั่นคงลูกและทุกอย่างก็ดิฉันพูดได้เต็มปากว่าดิฉันได้มาจาก โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาค่ะ และกราบขอโทษ สำหรับความรู้สึกบางครั้งหรือคำพูดบางคำพูดหรือการกระทำสิ่งใดที่ผิดพลาด ทำให้ ผู้บริหารหรือเพื่อนร่วมงาน เสียใจ หรือผิดหวังในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย สุดท้ายนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนครูทุกท่านมีความรู้สึกเหมือนดิฉัน และปรารถนาอยากให้ ทุกคนมาอยู่มาจนกระทั่งถึงจุดนี้ เหมือนวันนี้ ที่พี่ๆได้เกษียณอายุ อยากให้ถึงวันเกษียณและวันนี้กันทุกๆคน และมั่นใจจริงๆว่า ศรีธรรมราชศึกษา คือบ้าน ที่ยังคงให้ความรัก ความสุข ความหวัง และความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิต ของเพื่อนครูทุกคน สุดท้ายนี้ ดิฉันยังคงมั่นใจว่าศรีธรรมราชศึกษา คือบ้านที่ยังคงให้ความสุข ความรัก และความหวังแก่เพื่อนครูนักเรียนทุกๆคน อย่างยั่งยืนสืบไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารบุคลากร และเพื่อนร่วมงานทุกคน ดิฉันชื่อนางสนองกงเม่ง เป็นบุคลากรโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา มาครบ 25 ปี ดิฉันดีใจมากที่ได้เข้ามาทำงานในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา จนครบปลดเกษียณอายุ ดิฉันเป็นคนอุตรดิตถ์ได้ย้ายมากับสามีเป็นทหารนายสิบในค่าย ดิฉันก็มาสมัครงานที่โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2537 มาสมัครกับอาจารย์มนตรีจันทร์สว่าง รู้สึกว่าในศรีราช สะดุดใจมาก ครั้งไม่เคยเห็นเลยนะศรีราชไม่เคยเห็น แล้วมาขี่รถผ่านมาจากในค่ายนี่ว่าโรงเรียนอะไร พอเขาบอกว่า เขารับสมัครแม่บ้าน ก็เลยมาสมัครเลย ดีใจมากที่เขารับ เพราะว่าที่นี่รู้สึกว่าอากาศดีมาก มาทำงานแรกๆสนิทกับ น้องอีท คนแรก น้องอีทจะมาต้อนรับคนแรกเลย ดูแลด้านความสะอาด ดิฉันก็ทำด้วยความเต็มใจทำตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราก็ภูมิใจ ดิฉันไม่เคยคิดว่างานตรงนี้ต่ำ ถ้าเราทำจิตใจให้สูง งานของเราก็จะดีไปด้วยทำให้เราดีขึ้น มาตลอด ดิฉันมาทำงานตรงนี้โดยที่ดิฉันไม่มีอะไรเลย ต่อมา ไม่กี่ปีดิฉันก็ได้สร้างบ้านจากงานตรงนี้ เริ่มต้นจากศูนย์นะ จนสามารถสร้างตัวได้มีครบทุกอย่าง ให้ลูกหลานสบายได้ ก็อยู่ที่ศรีธรรมราชศึกษา ถ้าคนทำงานคิดให้ดีนะ อยู่ที่นี่สบาย ถ้าเราอย่าใช้ใจ ที่ว่าฟุ่มเฟือย ถ้าเราประหยัดอยู่ในโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานี่ ดิฉันอยู่ 25 ปี ดิฉันไม่เคยเจ็บป่วยอะไรเลย เพราะว่าที่นี่อากาศดี บริสุทธิ์ แล้วก็มีพระเจ้าคุ้มครองและอวยพระพรให้ค่ะ สวัสดีค่ะ